ท่องตำนานไปกับอริชัย ใกล้เวลาเข้ามาแล้วครับ ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนและญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน มาร่วมทำบุญทอดกฐินณวัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจีย อำเภอบ้านใหม่จังหวัดปทุมธานีในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การร่วมทอดกฐินกับวัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจียในปีนี้ ทุกท่านจะได้รับบุญที่ยิ่งใหญ่ในการร่วมสร้างอุโบสถให้กับวัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจียหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ เพื่อใช้ในการทำสังฆกรรมสำคัญสำคัญ และเป็นที่ประกอบศาสนกิจของสงฆ์และใช้ในการปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนในการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป พุทธศาสนิกชนและญาติโยมทุกท่านที่ต้องการร่วมบุญที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ทุกท่านสามารถทำบุญผ่านช่องทางออนไลน์ มาร่วมงานทอดกฐินด้วยตัวท่านเองณวัดเทพสรธรรมารามร่วมกันในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทางวัดเทพสรธรรมารามจัดทำบุญทอดกฐินออนไลน์เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถจำนวน หนึ่งแสน กอง กองละ ห้าสิบ บาทหรือตามกำลังศรัทธาของทุกท่านได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี วัดเทพสรธรรมาราม เลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หรือธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชี วัดเทพสรธรรมาราม เลขที่บัญชี สาม สาม สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า สาม หก พระครูประหลัดสุวัฒนวิสุทธิสารคุณหรือพระอาจารย์เทียนชัยชยทีโป เจ้าอาวาสวัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจีย ขออำนวยพรให้พุทธศาสนิกชนและญาติโยมทุกท่านเจริญสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคล พลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเถินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
มาแล้วมาแล้ว